นี้ทุกคน
ว่า
ว่าไง
ว่าไง
ไง
มีคนขอเข้ากลุ่มเราเอาเข้าได้ไหม
ได้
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 คิน678เชิญโบ677
สวัสดีค่ะ กลุ่มนี้มีผู้หญิงด้วยหรอพี่คิน
ใช่
โอ้ยมีผู้หญิงแล้วหนักหัวพ่อมึงเหรอ
ฮือฮือพี่คินมันด่าหนูอา
หยุดทะเลาะกันได้แล้ว
มาแนะนำตัวกันเถอะ ฉันชื่อเชอรี่ อายุ 17
ฉันชื่อลิคาอายุ17มองหาจิ้งจกเหรอ
ฮือฮือพี่ด่าหนูทำไม
หยุดหยุด ฉันชื่อมณีอายุ17
อีริคามาส่วนตัวหน่อย
ทำไม
เอาเถอะ
เค
แต่ปะนะคะพี่คินสุดที่รัก
โอเคครับ กูยังไม่ได้แนะนำตัวเลย อีห่า
ตัดไปที่สองคนนั้น
โอ้ยอีแก่นี้รับสายช้าจัง โอ้ยทำไม
มาละแกมีอะไร
แกคิดที่จะแย่งพี่คินจากฉันหรอยายบ้า
ปั้น บ้าหรือเปล่าว่าอีแกนี้ไปเรื่อย
อะไร แกกล้าด่าฉันเหรอ
กล้าค่ะไม่ได้โง่
ฉันจะไปบอกพี่คิมว่าแกด่าฉัน
เรื่องของมึง
ได้
ไอ้นี้เป็นจัดไปเข้าดิดดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนรอนาน
เฮ้อเฮ้อ
นี้เธอจะไปด่าน้องไหมอะ
อะไรก็มันเป็นเองนี้
ไม่เป็นไรนะน้อง เพื่อนพี่มันปัน
100ใจต่อคุป